กราบกราน ตัวของล้านจะกราบลาพระมุนีนมัสการหลวงพ่อครับ ผมก็กราบลาหลวงพ่อเพื่อกลับนครลงสายกับหลวงพ่อ
เต็มเลย
ถ้าไหว้พระพรพระเจ้าฝ่าใจหมายความว่า พระองค์มาศึกษากับอาตมาเป็นเวลา3 ปีแล้วจบหลักสูตรได้มั้ง ผมจบทุกหลักสูตรการศึกษากับหลวงพ่อ เอาแล้วเมื่อถ้าจบแล้วก็อาตมาอนุญาตท่านได้กลับได้ แต่พระองค์เป็นถึงลูกเจ้าฝ่าเจ้าแผ่นดินอาจจะจบโดยครูบาอาจารย์เพียงแค่ก็ได้เพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์ก่อนว่าจบจริงหรือเปล่าผมยินดีพิสูจน์กับหลวงพ่ออาตมาจะถามเรื่องสั้นๆว่าการพัฒนาประเทศชาติเรานี่ พัฒนาตรงไหนก่อนหรือว่าทำไมทะเลจึงโตกว่าแม่น้ำลำคลอง การพัฒนาก็อยู่ที่คนครับเพราะฉะนั้นต้องพัฒนาคนการพัฒนาคนคือการพัฒนาการศึกษานั่นเอง ประเทศที่ด้อยพัฒนาทั้งหลายที่ไม่สามารถพัฒนาได้เนื่องจากประชาชนในชาติไม่มีการศึกษา และเรื่องที่หลวงพ่อถามว่าทำไมทะเลถึงโตกว่าแม่น้ำลำคลองเนื่องจากทะเลมันอยู่ต่ำกว่าแม่น้ำลำคลองกับหลวงพ่อ ทะเลจึงโตได้ถ้าทะเลอยู่สูงกว่าแม่น้ำลำคลองน้ำในแม่น้ำลำคลองก็จะ รับน้ำจากทะเลเพราะทะเลอยู่สูงเพราะฉะนั้นทะเล อยู่ต่ำกว่าแม่น้ำคลองทะเลจึงโตกว่าแม่น้ำคลองครับน้ำในแม่น้ำลำคลองสายต่างๆไหลลงสู่ทะเล